เอาอย่างนี้ดีกว่า ร้องคนละเพลงจะร้องเพลงของใคร
ภูมิ
ของใครนะ
ฟิล์มรัฐภูมิ
ฟิล์มรัฐภูมิ
ครับผม
ชื่อเพลง
เขมรไล่ควาย
สุรพลสมบัติเจริญร้องให้ฟังสักท่อน
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายเข้าบ้านเฮ้ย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 
ใช้ได้เอางี้ดีกว่าร้องธรรมดาก็ดูธรรมดาไปร้องด้วยขอท่าเต้นประจำตัวด้วย
อ๋อได้ เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายเข้าบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปซ้อมรอไว้ ร้องเพลงของใคร สักเพลง อะไร เดี๋ยวมาตีขาหัก
บอกให้ซ้อม
ไปแอบซ้อมไว้ดิ
ครับ
จะร้องเพลงของใคร
30ยังแจ๋ว
ชื่อเพลง
ยอดรักสลักใจ
สลับกันแล้ว
มึงบอกกูทำไมบอกไหม
<laughs> มึงไม่เชื่อมัน ร้องด้วยขอท่าเต้นด้วย
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิด น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย
ไปซ้อมรอไว้
ครับ
จะร้องเพลงของใคร
เอกชัยศรีชัย
ชื่อเพลง
45
ปีเตอร์สาลีวงศ์
เหรอ
<laughs> เหรอร้องด้วยเต้นด้วย
44 45 yeah ลายแต่แนวแต่แนว
เดี๋ยว นี่มึงจะหลุดไหมนะฮะ ไปซ้อมรอไว้ จะร้องเพลงของใคร
โฟมด
โฟมอส โฟมอสเพลงอะไรคะ
เลิกแล้วค่ะ
อาภาพร อาภาพรนครสวรรค์ร้องด้วยเต้นด้วย
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
ไปซ้อมรอไว้จะร้องเพลงของใคร
คิมยองชาย
โอ้โห ชายแอปเปิล
ชายเมืองสิงห์
เพลงอะไร
ทำบุญร่วมชาติ
ร้องด้วยเต้นด้วย
ชาติก่อนเราเพียงรวมเรียงเด็ดดอกไม้รวมตน
โอเคทั้งหมดแถวตรงของคุณเพลงอะไร
รำบุญร่วมชาติ
เธอ
เลิกแล้วค่ะ
เธอ
เพลงอะไรวะ
45
45
30ยังเสียว
ยังแจ๋ว30ยังแจ๋ว
เมื่อคืน30กว่า
เฮ้ย30ยังแจ๋วเธอ
เขมรไล่ควาย
ฟังให้ดีนะครับไมค์จ่อที่ใครคนนั้นร้องเพลงของตัวเองพร้อมด้วยท่าเต้นต้องมีท่าเต้นนะดนตรีมา ยืนเฉยๆให้ไมค์จ่อ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายเข้าบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพลงเขา
ขอโทษขอโทษ
เพลงคุณเพลงอะไร
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดปิด
ควายอายุ30 เราชาวนาสุขสบาย
ขึ้นค่ำเดือน โทใครจะเชื่อแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
เอาควายที่แจ๋ว แมนใครอิจฉามันน่าหัวเราะ
จะยก พอสับอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิดปิด
เอาร้องด้วยร้องด้วย มาแต่ท่าไอ้นี่ร้องด้วย
ฟอยฟอยฟอยไฟ เย็นไอ้ลายตาแนว
ของเขา
พอสับอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิดปิด
เอาคุยอะไรเนี่ย คุยอะไร
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับข่าวแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับข่าวแล้วค่ะ
พอยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่
อะไรคนละเพลง
เราชาวนา
คนละเพลง
โฟดิโฟดิ
คนละเพลง
ชาติก่อน
คนละเพลง
ตับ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 
คนละเพลง
คันหูไม่รู้เป็น
คนละเพลง
หน่อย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 
คนละเพลง
พวกปีดมาแล้วนะ
คนละเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอสัตว์กระซิบจัง ไอเหี้ยแม่กระซิบกูก็โดนเนี่ย
พกมีดมาแล้วนะ
พกมีดพองดิ
เพลงคุณเพลงอะไร
พอทราบอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิดปิด
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับข่าวแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิก